เปิดมิติใหม่ของวงการเกษตร นำเข้าจากประเทศอเมริกา จดสิทธิบัตรเฉพาะเขียวขจีเท่านั้น เปลี่ยนดินเลวให้เป็นดินดี เปลี่ยนพืชใกล้ตายให้มีชีวิตได้ ด้วยเขียวขจีดินน้ำ ชูกำลังดินชุบชีวิตพืช ฉีดพ่นได้ทั้งดินและทางใบ เติมอาหารให้กับพืช นวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่ไม่มีส่วนผสมของฮิวมิก ละลายง่าย ไม่ตกตะกอน พืชสามารถดูดซึมและนำไปใช้ได้ทันที เปลี่ยนดินเสียให้เป็นดินดี เติมจุลินทรีย์ให้ดิน เปลี่ยนดินให้ร่วนซุย เติมธาตุอาหารให้พืช ใช้เขียวขจีดินน้ำ หมดปัญหารากเน่า โคนเน่า ต้นโทรม ใบเหลือง พืชยืนต้นตาย ไม่ต้องกังวลเรื่องดินเสีย ดินเปรี้ยว ดินเค็ม ดินเสื่อมสภาพอีกต่อไป ทำให้พืชโตเร็ว ใบเขียว สมบูรณ์ เร่งราก เร่งดอก เร่งผล ป้องกันเชื้อรา โรคพืช ช่วยเติมธาตุอาหารให้พืชได้มากขึ้น ลดต้นทุน ค่าปุ๋ย ค่ายา มากกว่า 60% ผลผลิตเพิ่มขึ้นเท่าตัว เขียวขจีดินน้ำ ชูกำลังดิน ชุบชีวิตพืช รับประกันคุณภาพ ผลิตจากธรรมชาติ ปลอดสารเคมีชัวร์